ผมจะบอกข่าวดีให้นะครับว่าเรามีผู้พิทักษ์รักษาเราสดุดีบทที่121ข้อ7-8บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิทักษ์รักษาท่านให้พ้นจากภยันอันตรายทั้งปวงพระองค์จะทรงพิทักษ์รักษาชีวิตของท่านองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษาการไปมาของท่านทั้งบัดนี้และสืบไปเป็นนิจพระเจ้าของเราเป็นผู้พิทักษ์รักษาเราพระองค์อยู่ข้างเราตลอดเวลาและปกป้องเราทุกวันเวลาตลอดนิรันดร์พระองค์จะคอยดูแลเราเมื่อเราออกไปและพระองค์จะปกป้องเราเมื่อเรากลับมาพระองค์ดูแลเราเดี๋ยวนี้และพระองค์จะดูแลรักษาเราตลอดไปพระองค์จะไปทุกหนทุกแห่งกับเราเราทั้งหลายไปที่ไหนก็ตามเรามีพระเจ้าเป็นผู้พิทักษ์รักษาเราเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดดังนั้นเราสามารถมีสันติสุขในใจเรารักษาความเชื่อไว้ถึงแม้ว่าจะมีพายุเข้ามาในชีวิตของเรารอบตัวเราแต่เราควรจะยังมีสันติสุขในใจเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ต้องประสบสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของเราเองคนเดียวแต่ว่าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะช่วยเหลือกู้เราออกจากความยากลำบากทั้งปวงพระองค์จะเป็นผู้ใส่ล่มในการปกป้องเราและพระองค์จะเอาพระโลหิตของพระเยซูนั้นมารักษาเราให้ปลอดภัยจากการต่อสู้ของมารซาตานในนามพระเยซู